ซ่อมเอาแต่ตัวอ่อนๆ มันเนาะ แก่ไวอีหลี มื้อนั้นยังอ่อนๆ เด้พี่น้อง แต่เสียดาย เริ่มจ่อดอกแล้วเด้ เดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี ค่ำแล้วเนาะ เริ่มบ่เห็นหุ่งแล้วเด้ ยามนี้มันมืดไว
เมื่อแต่ว่า
เมือไปเที่ยวอีวัน เที่ยวไปซื้อแพงซื้อหยัง
เที่ยวอีวันบ่ได้เลยเมือเด้ เมือแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง มื้อนี้สาวหลอยสิเข้าครัวพี่น้อง ผัดผักคะน้าเนาะ ใส่กับหมู ซื้อหมูมาตั้งแต่อันตลาดวันอาทิตย์พี่น้อง ซอยแล้วเรียบร้อยเนาะ ผัดกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง เข้ากันคักเด้ ใส่ผักหลายๆ พี่น้อง เต็มกระซ้ำพุ้นน่ะ ตั้งหม้อเดือดแล้ว เฮาสิใส่กระเทียมพริกลงไปเลย ใส่หม้อใหญ่พี่น้อง ฮ้อนรวดเร็วทันใจคัก เดี๋ยวสิคั่วให้หอมเนาะ เฮาจั่งสิใส่หมูลงไปพี่น้อง ผัดมื้อก่อนน่ะก็เต็มถาดเบิด
หลายคน
หมูมันอ่อนพี่น้อง หมูวันตลาดนะเขาเจ้าเอาแต่หมูอ่อนมา <coughs> แล้วก็สดพร้อมพี่น้อง บ่คือหมูอยู่ตลาดปากซ่องเลย กำลังหอม ใส่รสดี ซอสหอยพี่น้อง ใส่หลายๆ มันแซ่บ ปรุงตามใจเด้อ ลืมน้ำตาล สมมุติเอาน้ำตาลมาให้เฮาเลยเด้อ เฮ็ดแบบบ่ได้ซีมเลยพี่น้อง เป็นคนเฮ็ดแต่ว่าบ่ได้เป็นคนซีม <laughs> เจ้าของแบบสลอยก็กินคาร่ำคือเก่าแหละ แล้วใส่เนื้อหมูสุก เราจั่งสิใส่ผักคะน้าลงไป เพราะว่าผักคะน้าน่ะมันยอบหน่อยหนึ่งแล้วเราก็เอาเลย บ่ได้เฮ็ดเผ็ดพี่น้อง ใส่พริกแห้งเนาะ เราใส่เป็นพริกแห้ง พริกแห้งก็หอมคือกันเวลาเราไปผัด หลายเติบเลยพี่น้อง เต็มหม้อบักใหญ่พู้นแหละนี่นะ กินได้ทั้งบ้าน หอมเด้ สุกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้ผักแล้วก็ซ้ำหนึ่ง ใส่ผักหลายๆ เนาะ มันแซ่บ สิมักใส่น้ำพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มีน้ำซุปเด้ บ้านเฮานะกินกับข้าวเจ้านะ มันจั่งบ่แค้นเนาะ ถ้ามันยอบ ใส่มีน้ำกินแน่ มันจั่งบ่แค้นพี่น้อง เวลากินข้าวเจ้า แบบเฮาลืมใส่เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดขาย เขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบผัดแห้งๆ เพราะเขาเจ้ามีน้ำซุปให้เฮากินเด้พี่น้อง เริ่มยุบแล้ว แล้วสิใส่น้ำลงไปเนาะ กินแบบมีน้ำ ให้ไผชิมดีพี่น้อง สะบุญมาชิมเร็ว ให้สะบุญนี่แหละพี่น้อง น่าว่าแซ่บกะเลย มาเร็วแม่ ผักสิเหี่ยว เนื้อหมูก็บักหลาย ผักก็หลาย เอาซิม ซิม พอดีบ่ ผักสิเหี่ยว เดี๋ยวให้สะบุญซิมพี่น้อง นี่เชฟของเฮา <laughs> เร็วๆ เป็นอะไร
<laughs> บ่หยัง
บ่พออีหยัง มันพออยู่ บ่ฮู้เรื่อง ป้าพี่น้อง เคิ่งหม้อคือเก่า
เดี๋ยวสิตักข้าว บ่จะตักเนาะ สิตักข้าว
มื้อนี้มันอยากผักอยากเหี่ยวโพดพี่น้อง
ตัก
หม้อยักษ์อีกแล้วพี่น้อง
คนชิมแม่น้องเมยเด้อพี่น้อง
สบายดี
บ่แซ่บ
เชฟต่างประเทศชิม
ต่างประเทศไม่อร่อย
เฮ็ดน้ำพริกก่อน
แล้วจะไปไหนจะไม่
พริกน้ำปลาบ่ บ่มีพริกดิบ
น้ำปลาบ่
อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน
นี่พี่น้อง
กินกับข้าวเจ้าเนาะ
มีพริกดิบอยู่เลย
ข้าวเจ้าฮ้อนๆ พี่น้อง
โอ้ย บ่มีพริกดิบซะ
ข้าวเจ้าพี่น้อง นี่ ผัดหมูใส่ผักคะน้า ตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง
มื้อนี้สิออกมากินข้าวร่วมวงพี่น้อง ให้อีแม่เฝ้า
เปลี่ยนบ่
มันคนอื่นตั้งกล้องว่ามันบ่คือเจ้าของพี่น้อง
มันก็สิคือแม่เฒ่าอำลาตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปแล้ว
มีสมอยผู้ใดสิบอกก็บ่เว้า
สิมากิน โดนแล้วบ่ได้กินข้าวพร้อมกันนี่เด้
กี่เห็ดเฟือง
อันนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิ หอมหอม
โอ้ย เอามากินเลยไหม
เอามาให้แม่ใหญ่แน่
ป่นเหรอ
ให้เรากินแล้ว
เผ็ดอยู่ อันนี้บ่เผ็ดเนาะ
เอาไว้ป่นมื้อเช้า
บ่เผ็ด บ่เผ็ด อีแม่เฒ่ากินได้อยู่
อาหารจานเดียว
เฮ็ดยายสิป่นก็ป่นให้เรากิน
มื้อนี้อากาศ
อันนี้แบ่งให้
บ่อยากหนาวพี่น้องเนาะ
ละเขาเลย
ฮ้อนอบ
ฮ้อน
ตักหลาย
สิฮ้อนได้จักมื้อละ บ่เกิน 4 มื้อ
คน
ฮ้อน เพราะสองสามมื้อมันก็หนาวอีก
จักคน สอง สี่ หก เจ็ด
ข้อยกินได้เผ็ดเผ็ด
แปด ถ้าบ่จอยเพิ่น
สอง สี่ ห้า หก ยังบ่พอบ่นี่
เจ็ดไหมครับ เจ็ดจาน
มาบ่ได้ครบเลยพี่น้อง ยังบ่มีก็อำมาลาเนาะ
แม่น
นี่เรากินคุณบ่
เอาไปไทย
เมื่อกี้ไปไทย ไปเที่ยวนั่นน่ะ
ไปเลย
ไปเลย
ครบแล้ว
มานำหลัง กินนำหลังพี่น้อง
แล้วเรียบร้อย ไปเด้อ กินข้าวแลงนำกันเนาะ
นี่ โอ้ เต็มกระโตกใหญ่เลยพี่น้องมึงเนี่ย วันนี้เต็มกระโตกใหญ่
มาพี่น้อง กินข้าว สบายดีอีกรอบ กินข้าวนำกันเด้อ
เป็นคนไทยพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลง ผัดหมู ยังนี่ปิ้ง
แม่ใหญ่สองค่ะ
ปิ้งเห็ดเฟือง
จ้อยกินเลยเด้อ
เฮ้ย อันนี้จานของเจ้าบ่
สบายดี
มา ข้อยสินั่งข้างเจ้า เจ้านะ เออ เอาของสองนะ
กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง สลัดบ่ได้ใส่พริก
โทรศัพท์
โทรศัพท์เฒ่ามาลา เวลาเพิ่นเปิดเพลง เปิดอันนี้ฟัง ฟังจนจำ
ดังๆ เลยแม่เลย คุณยายกินข้าวกับขนมพี่น้อง
อาหารโปรดเรา
ปกติอีแม่คือมักผัด
มันบ่ได้เผ็ดเด้อแม่
มายาย
คอนเสิร์ต
แม่ยาย
ให้จ้างคอนเสิร์ตมาลง
จักเด้ ไม่ค่อยอยากจ้างนักร้องมาร้องข้างห้องน้ำ
อาบน้ำห้องอำอำอำ
อารมณ์ดีจังครับ
ผักมันแปลก
มันบ่คมหรอกเขา
บ่
เรื่องอาบน้ำ
เขาก็แจกมาเบิ่งของน้ำ
ไม่พอ
คนเป็นหยังกันอยู่
มาลาไปจากก็ไปเฮือนยาย
เสียงปากมันไงเฮือนเนาะ
แม่นบ่
เสียงปากเราอยู่หั่น นางก็มา
รถลา
เอิดแล้วเนี่ย ขนาดโทรศัพท์ดังยังแบบ <laughs>
อันผัดเนี่ย
อีหยัง
เด้อ ทำไปอัมราเนี่ยทำ
หนาวปวดโพ
ทำมาอยู่
จะให้ใจเสือบ่
หนาว
ได้จักบาทติปนี่ งาม
หยัง
ได้จักบาทติปนี่
ติปหยัง
อ้าว คือว่าร้องเพลงมากกว่า
นักร้องห้องน้ำ
อัดเสียงอยู่ห้องน้ำ
เพิ่นเลยดอก เพิ่นไปฮ้องเพลงทางจ้อย
แต่ว่าสิไปสมัครให้
เอามา
บุญเฮือนหินนี่เขารับสมัครนักร้อง
บ่ บ่ทันเลย
ทัน
ประกวดนางงามพร้อมเนย
แม่นบ่
นางงามกับนางแบบเดียวกัน
เห็นไหมเหมย ประกวดนางยาว
นางยาวบ่นางงาม บ่งามแต่กวดความยาว
เมื่อไปตึกแหเด้ เด็ดอันปูนไปเอาเมียบ้านคึม ยังมากับพี่เฮือไปสมัครนักร้อง มาวันละ แล้วก่อน มาสมัครอยู่กอง
อย่ามา มากินข้าวมา
ใส่ก้อนสูงเนี่ยเป็นประโยชน์น้องมึง
นะ งาม
แม่เขาเชียวตัวนี้
เออ
ยำเอาตัวนี้แล้ว ข้าวตัวยาย
เอาเลย มา อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
กับหยัง
กินอัน พากันลงหนองนี่แหละค่ะ
เอาได้บ่ ไปสอน ไปสอนได้หยัง
ในกุ้งดิบหนึ่ง แล้วก็เอาปลาจีนขึ้นมาลาบซอย
ปลาจีน
ปลาซอยแล้วบอกลูก ปลาซอยรสเราได้อยู่แล้วน้องอะ ของเบอร์สอง
น้องแล้วนะ
มันแห้งเลยเนาะ เพราะว่ามันบกเก่า เอาหั่น เอาไปสอนก็ได้
ได้เราหั่นบ่นาวแล้ววะ เขาสอนได้หา อันนี้บ่ได้ลงรอมะนาว
บ่ได้ไปสูตรตะหลิวตึกแห
โตมาเอามาโคตร
เฮาก็สิไปนำ ไปมื้อใด
ปิดเทื่อก่อนนะ บ่ได้ให้เจ้าหันไปยายรุ่น
เฮาสิเอาปลาค่อใต้น้ำตื้นอีก
ได้ปลาดุกว่าที่ตัวโตของกูจ้ะ อ้ายจะยอมโปะ
ของตึกมื้อนั้นบ่ได้ย่อ ตึกเอาแต่ปลาค่อไปให้เขาเต้น
แม่เฮาก็ได้ปลาค่อใหญ่ใต้น้ำตื้นค่ะ
เจ้าได้ปลาค่อใหญ่บ่
โอ้ ใหญ่กว่าปลาค่อใหญ่กว่าหมู่มื้อน่ะ หมอเลยปลาค่อใหญ่กว่าหมู่
บอกตาบอดนอนตายอยู่โคก
เบิ่งตักอีกเบิ่ง
ไอ้หอยให้ตาบุยเว้ย บ่อยากตึกว่ามันมีปลาบัด เขาอยากน้ำ ตักน้ำให้แม่
งงเนาะ
เอา
ให้เจ้าข่าวบอกมาเด้อ
อิ่มละ แล้วกินตอนดึกอีก
มันหย่อยไวเนาะ
ก็จะเป็นยังอยู่
บ่
ท่านกินอันนี้คู่มือเฮาสิบ่ตุ้ยได้เขาเจ้า
บ่ไปมื้อนี้
ก็ต้องกินข้าว
ยันหิวนอนขับรถมื้อ
ไปใช่มึง
อ๋อ
สุนทร
บ่โม่
เป็นใบขับขี่
มาแพ้มา
พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพอกันคลิปหน้าขอบใจเพื่อนทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเนาะ พี่น้องที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาและก็เป็นกำลังใจ
สบายดีเด้อ
สบายดี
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 ไอ้อ้อยจะมีบัตรขับขี่อยู่ค่ะ
บ่มีบัตรขับขี่มีแต่ใบ
ใบใบ
มีแต่เกิบและบัตรขับขี่ไอ้อ่อยกัน